ดีทำยังไงนะ บังดีทำยังไงน้องทำให้ดูหน่อย
อ่ะมันเจ็บมาก
บังดีทำหน้ายังไงน้องไบร์ททำให้ดูหน่อยดิ ทำหน้าเหมือนเมื่อกี้ที่บังดีทำอะ อืม
มาแล้ว
อะไรอะครับ อะไรอะครับไหนส่งให้ดูหน่อยน้องไว้เอาอะไรมา ฮะ น้องไว้มีอะไรให้อะ ฮะ
ดอกไม้
ขอบคุณครับไหนดูหน่อย พอแล้วครับลูก ให้ใครอะ
แม่ไปก่อนนะ
ครับขอบคุณครับ